ตลาดหุ้นเวียดนามกำลังเดินหน้าปรับตัวร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องมาจากสาเหตุสำคัญที่สุดก็คือการปรับเพิ่มประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเขานะฮะที่ล่าสุดถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในเอเชียนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา จุดเด่นของ valuation ตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงนี้นะครับไม่เพียงแต่เทียบเคียงกับเฉพาะตัวของเขาเองนะฮะแต่ถ้าเราดู valuation เทียบเคียงกับตลาดหุ้นอื่นในเอเชียหรือ emerging market ก็ดูดีมากๆด้วย ไม่นับรวมกับ valuation ที่ไปเทียบกับตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่า earning yield gap ซึ่งอยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ยด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับกองทุน SSI SCA ของเรานั้นนะครับก้าวเข้าสู่ปี 2024 ยังคงเดินหน้า outperform benchmark อย่างต่อเนื่อง และไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ความผันผวนของกองยังต่ำกว่าดัชนี benchmark อีกด้วย เพราะฉะนั้นอัตราผลตอบแทนที่ adjust ความเสี่ยงของเรานั้นถือว่าดีกว่า benchmark อย่างมาก สวัสดีครับจากฝ่ายวิเคราะห์บล. Trinity นะครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการ Vietnam Focus นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะฮะซึ่งมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เดือนที่แล้ว นะครับเรา recommend ไปว่าสำหรับใครที่มี profit นะครับมีกำไรส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะลองพิจารณาแบ่งขายทำกำไรออกมาก่อนได้นะครับหรืออาจจะเรียกว่า หากลยุทธ์ trading ทำรอบไปนะฮะซึ่งณวันนั้นที่เราวิเคราะห์กันไปนะครับภาพที่เราเห็นก็คือว่าดัชนีเวียดนามเนี่ยขึ้นมาร้อนแรงในขณะที่ earnings นั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการถูกปรับขึ้นมา support แต่อย่างใด นะฮะแต่ปรากฏว่านะฮะโชคไม่ดีเท่าไหร่นะครับผ่านมา 1 เดือน นะครับปรากฏว่าดัชนีหุ้นเวียดนามเนี่ยมีการย่อตัวลงไปเล็กๆในช่วงแรกนะครับและหลังจากนั้นก็มีการดีดกลับขึ้นทันทีจนล่าสุดเนี่ยก็ทำระดับจุดสูงสุดใหม่ของรอบอย่างต่อเนื่อง นะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่มีการ take ทำรอบไปนะครับถ้ามีหุ้นเวียดนามในส่วนที่เหลืออยู่ต่อเนี่ยนะฮะเรามองว่าสามารถที่จะถือครองหุ้นในส่วนนั้นไว้ก่อนได้นะครับเราตั้งชื่อหัวข้อในวันนี้นะครับไว้ว่า No Look Back นะครับดัชนีหุ้นเวียดนามดูเหมือนจะไม่มองกลับไปข้างหลังแล้วนะครับมีแต่จะ ทะยานเดินหน้าต่อเนื่องอย่างเดียวในช่วงนี้นะครับซึ่ง เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่เราคุยกันไป ในรอบที่แล้วมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก่อนเลยที่เราเห็นก็คือ performance นะครับหรือว่าอัตราผลตอบแทนของตลาดหุ้นเวียดนามที่โดดเด่นเอามากๆนะฮะ year to date performance เนี่ยเป็นอันดับ 2 ของเอเชียนะครับเป็นรองพี่ใหญ่อย่างญี่ปุ่นเจ้าเดียวเท่านั้น นะฮะซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขามี ปัจจัยเฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับในเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายต่างๆ ที่ยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับและเราก็จะเห็นว่าเปิดมาปีนี้เนี่ย flow เนี่ยมีการเลือกเดินเข้าสู่ develop market อย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นเองก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เวียดนามขึ้นมามี performance ในอันดับ2นะครับไล่เลียงสูสีกับตัวของญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเก่งมากนะเพราะเวียดนามเนี่ยเขาอยู่เพียงแค่ระดับ frontier market เท่านั้นเอง การก้าวขึ้นไปมี performance ในระดับใกล้เคียงกับ develop market ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ทีนี้เทียบกับหุ้นไทยก็เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ไทยเนี่ยอยู่ อีกสเปกตรัมหนึ่งเลยนะฮะในฝั่งขวามือนะฮะก็คือติดลบไปประมาณ 1.4% year to date นะครับเพราะฉะนั้น gap เนี่ยนะครับนับวันมีแต่จะห่างขึ้นนะฮะสำหรับผลตอบแทนระหว่าง 2 ประเทศนี้ ทีนี้สาเหตุคืออะไรนะครับ เรามาดูในสไลด์ถัดมานะฮะสาเหตุสำคัญที่สุดนะครับ <coughs> ถ้าใครได้ติดตามบทวิเคราะห์ กลยุทธ์การลงทุนของ Trinity เราประจำไตรมาสที่ 1 ปีนี้ นะครับทาง Trinity เรานะครับมองพฤติกรรมของตลาดหุ้นทั่วโลกในช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยมันจะอยู่ในโหมดของ Fair Play นะครับความหมาย Fair Play ของเราเนี่ยก็คือว่า ใครที่เห็นการปรับเปลี่ยนประมาณการกำไร ไปในทิศทางเชิงบวกเนี่ย ดัชนีก็พร้อมที่จะตอบรับเชิงบวกทันทีนะครับไม่ว่าคุณจะมี valuation อยู่ในระดับสูงกลางต่ำอะไรก็ตามเนี่ย นะครับตลาดช่วงนี้ไม่ได้ให้น้ำหนักเรื่องของ valuation สักเท่าไหร่ แต่ไปให้น้ำหนักเรื่องของ earnings revision momentum มากกว่า นะซึ่งเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้เวียดนามขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของเอเชียเนี่ย นะครับมันก็มาจากตัวของ earnings revision นั่นเอง นะฮะเทียบเคียงกันทุกประเทศในเอเชียนะครับสีแดงก็คือตัวของเวียดนาม นะครับ คือตัว EPS projection ของเขานะฮะนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการอัปเกรดขึ้นมาแล้วประมาณเกือบเกือบ 2%ด้วยกัน นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียว นะฮะสวนทางกับบ้านเรานะฮะซึ่งเราก็เห็นว่าดัชนีบ้านเราในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่า underperform มาก สาเหตุสำคัญก็มาจากเรื่องของ earnings นะครับถ้าเรา rebase นะครับว่าเราเริ่มต้นปีที่ระดับ 100 นะครับกำไรบริษัทจดทะเบียนณวันนี้เนี่ยมัน ถูกปรับลดลงมา ในของบ้านเราเนี่ยอยู่สักประมาณ 99 กว่าๆเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีการปรับขึ้นประมาณการเหมือนกับหลาย ๆ ประเทศคนอื่นเขานะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เรานั้น underperform ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ชี้แจงให้ดูนะครับว่าหุ้นเวียดนามนั้น perform ดีมากจากเรื่องของการปรับเพิ่มประมาณการกำไรนั่นเอง ทีนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นนะฮะก็คือว่าในด้านหนึ่งเนี่ยนะครับตัวของดัชนีหุ้นเวียดนามเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นะครับในเรื่องของ earnings revision แล้วเดี๋ยว valuation เราก็จะมีให้ดูด้วยนะครับว่า P อง PE อะไรต่างๆมันดีอยู่แล้ว เราพูดมาตลอดนะฮะสไลด์เนี่ยเราโชว์ให้เห็นตลอดว่า price to book price to earnings dividend yield อะไรต่างๆเนี่ยมันดีกว่าค่าเฉลี่ยอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันทำให้ตลาดหุ้นเวียดนามดีมากขึ้นไปอีกเนี่ยนะฮะก็คือสิ่งที่เรา ตีกรอบสีแดงเอาไว้ในหน้านี้ นะครับนั่นก็คือในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรในบ้านเขา นะฮะซึ่งถ้าเราจำกันได้นะครับเวียดนามเนี่ยเขาเริ่มมีการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมาสักระยะหนึ่งใหญ่ๆแล้ว นะครับและมันก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งนะฮะที่ทำให้ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรในบ้านเขา อยู่ในระดับต่ำนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะครับในหน้านี้นะครับผมหยิบยืมสไลด์ของ partner เรานะฮะ SSI Asset Management มานะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่า bond yield 5 ปีของเวียดนามณวันนี้เนี่ย มันอยู่เพียงแค่ 1.5% เท่านั้น นะครับไทยแลนด์อยู่ที่ 2.5 นะครับฟิลิปปินส์ 6% อินโด 6% นะครับมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับในตัวเลขนี้นะฮะก็คือถ้าเราวัด ความน่าสนใจของตลาดหุ้น นะครับเทียบเคียงกับความน่าสนใจของตลาดพันธบัตร นะซึ่งแน่นอนมาตรวัดนั้นก็คงจะ เป็นอะไรไม่ได้นอกจากตัวของ earning yield gap นั่นเอง นะครับ earning yield gap เราเอา earning yield ของหุ้น นะครับมาลบกับตัวของ bond yield ในตลาดพันธบัตร นะครับถ้าสมมติ earning yield gap มีค่าสูงมากเท่าไหร่ นั่นหมายถึงว่าตลาดหุ้นก็จะยิ่งมีความน่าสนใจมากขึ้นเท่านั้น ปรากฏว่าณวันนี้นะครับ earning yield gap ของตลาดหุ้นเวียดนามนะฮะสะท้อนผ่านเส้นสีแดงในหน้านี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ระดับ 5.6 5.7% ถามว่าสูงไหมก็ต้องบอกว่ายังคงสูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะ 5 ปีย้อนหลังอยู่นะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 5.2% นะเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็เลยเป็นจุดที่บอกว่า ตลาดหุ้นเวียดนามไม่ได้มีความน่าสนใจเพียงแค่ การปรับเพิ่มประมาณการกำไร นะครับถ้าหันมาเปรียบเทียบกับ asset class อื่นๆ อย่างเช่นตัวของพันธบัตรเนี่ยมันก็ยังคงมีความน่าสนใจมากกว่าด้วยนะครับ ส่วน valuation เนี่ยมันเป็น เรียกว่าเป็นปัจจัย support เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะเราพูดมาตลอดทางนะครับว่า price to earnings นะครับแล้วก็ price to book ในหน้านี้เนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมาตลอด แม้ว่าหุ้นของเขาเนี่ยจะขึ้นมาตลอดทาง แต่ข้อดีของเขาก็คือว่า earnings มันตามขึ้นมาด้วย พอ P ขึ้นมา E ก็ขึ้นมาด้วย PE มันจึงเลยไม่ได้กระโตกกระตากจนสูงเกินไปนัก นะครับล่าสุดก็ยังคงอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ PE band หรือว่า price to book band เองก็ตาม ทีนี้นะฮะตัวมันเองก็น่าสนใจ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอา valuation ของหุ้นเขาไปเทียบเคียงกับ valuation ของ หุ้นประเทศอื่น ๆ อีกล่ะ นะฮะในหน้านี้นะครับเราเอา forward PE ของ VN Index นะครับเทียบเคียงหรือว่าเอาไปหารนะฮะกับตัวของ forward PE MSCI Emerging Market ปรากฏว่านะครับอัตราส่วนนี้ก็ยังคงอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยและ ล่าสุดนะครับถ้าดูจากเส้นนี้เนี่ยมันมีการปักหัวลงมาแรงด้วย นะครับนั่นก็อาจจะหมายถึงว่านะครับตัวของ earnings ของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมันมีการถูกปรับขึ้นแรงก็ได้ หรืออีกนัยยะหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า earnings ของ MSCI Emerging Market ซึ่งนำโดยพี่ใหญ่อย่างจีนเนี่ยมีการถูกปรับลดลงแรงด้วย เพราะฉะนั้นพอมาเทียบกันแล้ว PE นะฮะของตัว MSCI Emerging Market มันเลยยิ่งดูแพงมากขึ้นอีก เมื่อเปรียบเทียบกับ PE ของตลาดหุ้นเวียดนามนะครับ หรือนะฮะถ้าเราจะไปเทียบเคียงกับ SET Index นะฮะเอาง่ายๆตลาดหุ้นใกล้ตัวนี่แหละนะครับตลาดหุ้นบ้านเรา ปรากฏว่านะครับล่าสุดเส้นนี้นะฮะซึ่งก็คือตัวสะท้อน PE ของ SET ส่วนด้วย PE ของ VN Index ปรากฏว่ามันก็ระเบิดระเบ้อขึ้นมานะครับ PE ของ SET ตอนนี้แพงมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ PE ของตลาดหุ้นเวียดนามด้วย ก็อาจจะเป็นเหตุผลในเรื่องของ earnings ที่เราบอกไปนะฮะว่า earnings ของไทยเราเนี่ยมันโดน downgrade มาอย่างต่อเนื่อง ผิดกับ earnings ของตลาดหุ้นเวียดนามที่ถูกอัปเกรดมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสรุป <coughs> ในส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับว่า ข้อดีต่างๆทั้งหลายนะฮะของตลาดหุ้นเวียดนามณตอนนี้ซึ่งมันอาจจะทำให้โมเมนตัมของหุ้นเขาเนี่ยยังสามารถไปต่อได้ในระยะสั้น นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของ valuation ที่ถูก นะครับ earnings revision ที่ยังเป็นบวก <coughs> 2นะครับก็คือภาพของ <coughs> macro backdrop นะครับเรื่องของ ภาวะสถานการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับซึ่งในเวียดนามตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าหลายตัวหลายเครื่องชี้ กลับมาดูดีขึ้นอีกครั้งนะครับอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับ export การส่งออกในเดือนมกราคมเนี่ยกลับมาโตได้ระเบิดระเบ้อทีเดียวนะฮะ export เราพูดมาเสมอว่าเป็น engine ที่ต้องตามติดนะฮะถ้าใครลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขาเป็น ประเทศที่เป็น trading economy นะครับเป็นประเทศเปิด นะฮะการส่งออกสินค้าและบริการเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนเกือบ 100% ของ GDP นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งส่งออกดีเท่าไหร่จะยิ่งดีต่อภาคของอุปสงค์ในประเทศนะครับยิ่งดีต่อการจับจ่ายใช้สอยของคนในประเทศมากเท่านั้นนะฮะ ส่วนอีกอันนึงปัจจัยที่ 3 ที่เป็นบวกมาตลอดก็คือเรื่องของ policies นะครับเราเห็นอยู่แล้วนะฮะในรอบปีที่ผ่านมาที่ ตัว Central Bank ของเวียดนามเนี่ยก็พยายามที่จะ ส่งสัญญาณนะครับเรียกว่าสนับสนุนหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยนำคนอื่นมาอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็รวมไปถึงภาคของการคลังภาคของรัฐบาลต่างๆด้วยนะฮะที่ก็พยายามที่จะออก spending นะครับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในเชิงของการคลังเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้น 3 ปัจจัยนี้ยังคงเป็นจุดแข็งของตลาดหุ้นเวียดนามณเวลานี้นะฮะ ส่วนความเสี่ยงสำคัญนะครับก็แน่นอนนะฮะพอเวียดนามเนี่ยเขาเป็นประเทศเปิด นะฮะเราก็อาจจะต้องคาดหวังว่าไอตัวเศรษฐกิจที่เขาพึ่งพิงนะครับอย่างเช่นอะไรบ้างนะฮะสหรัฐแล้วก็จีน ซึ่งเวียดนามเนี่ยมีการส่งออกไป 2 ประเทศนี้เนี่ยก็เกือบเกือบ 50%ไปแล้วเนี่ย นะครับเราคงจะต้องคาดหวังให้ได้ว่า 2 ประเทศนี้ยังคงมีเศรษฐกิจที่พอไปได้ นะครับถ้ายังพอไปได้ยังไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องของเศรษฐกิจหดตัวหรือถดถอยต่างๆ เชื่อว่าตลาดหุ้นเวียดนามก็จะ enjoy กับ moment แบบนี้ต่อไปได้เช่นกัน ส่วน long term upside นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องบอกว่าไม่ใช่ปัจจัยใกล้ๆนะฮะ แต่เป็นปัจจัย long term ระยะยาว 3-4 ปีข้างหน้า ซึ่งถ้าเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ เราเชื่อว่ามันจะเป็นการจุดติดในเรื่องของ fund inflow เนี่ยให้มีการไหลเข้ามาอีกด้วย นั่นก็คือการอัปเกรดสถานะของตลาดหุ้นเวียดนามขึ้นไปสู่ระดับ emerging market นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของดัชนี FTSE Index หรือว่าดัชนี MSCI นั่นเองนะครับ สุดท้ายนะฮะมาปิดท้ายด้วยภาพของกองทุนเราเหมือนเดิมนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่ายังคงมีพัฒนาการที่ดี อย่างต่อเนื่อง นะครับอันนี้ที่ตีกรอบเอาไว้ด้านบนนะครับเราพยายามโชว์ให้เห็นก่อนนะฮะว่า performance ของกองทุน SSI SCA นะครับหรือว่า Competitive Advantage Fund ของเราที่เรานำเงินลูกค้าไปลงเนี่ย จริงๆเนี่ยมันมี performance ที่สร้าง alpha เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2021 2022 2023 นะครับแล้วก็ since inception หรือตั้งแต่การจัดตั้งกองเนี่ยก็ outperform benchmark ไป 100 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว <coughs> นะฮะ ทีนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกก็คือว่า คือเรารู้ว่า return เนี่ยของกองเนี่ยมันดีกว่า benchmark อยู่แล้วนะฮะแต่สิ่งอื่นสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะก็คือว่าความผันผวนของกองเนี่ยมันดันน้อยกว่า benchmark ไปอีกด้วย นะคือปกติโดยธรรมชาติของ พฤติกรรมสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะฮะสินทรัพย์ที่มักจะมี return ส่งมอบได้สูงเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับ volatility ที่ ควรจะสูงกว่าด้วย นะฮะแต่ปรากฏว่ากองทุนเราไม่ใช่นะครับปรากฏว่า return เนี่ยดีกว่ามาตลอด Sharpe ratio ซึ่งเป็นตัววัด ผลตอบแทนเทียบเคียงกับความเสี่ยงก็ดีกว่า นะครับซึ่งที่มาที่ไปก็คือไอตัวบรรทัดเนี้ยนะฮะคือความผันผวนหรือว่า volatility ที่เราเองเนี่ยก็อยู่ในระดับต่ำกว่า benchmark เล็กน้อยด้วยนะครับ VN Index เนี่ยมีค่า vol นะฮะค่าความผันผวนต่อปี 16.9% ของเราเนี่ยอยู่ประมาณ 16.7% เท่านั้น นะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับแต่เรามองว่าเป็นจุดแข็งอันหนึ่งของกองทุนนี้ นะครับที่ความหวือหวาเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่ากับ benchmark แต่ return เนี่ยดีกว่าเยอะมากนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่เราก็สู้ได้สบายนะฮะก็คือเรื่องของ valuation ของหุ้นที่อยู่ใน portfolio ของเราเนี่ยแหละ นะครับซึ่งพอร์ตหน้าตาเป็นยังไงบ้างก็ดูจากด้านขวามือได้นะครับ 5 ตัวใหญ่สุดนะครับใน portfolio ของเรานะฮะซึ่งถ้าดูทั้งพอร์ตแล้วเนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ย PE ของหุ้นทุกตัวโดยเฉลี่ยเนี่ยนะฮะจะอยู่เพียงแค่ประมาณ 12.9 เท่าเท่านั้น นะครับถือว่าต่ำมากๆนะครับเมื่อเทียบเคียงกับตัว PE ของตลาดหุ้นเวียดนามที่เป็น benchmark หรือว่าตัว VN Index ซึ่งอยู่สูงถึงประมาณ 15 เท่าด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอลัมน์ที่ตีกรอบซ้ายล่างตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งมากๆครับคือเรารู้ว่าหุ้นเวียดนามดีอยู่แล้วแหละนะฮะแต่ถ้าเราสามารถไปลงทุนในกองทุนที่มันดีไปกว่า benchmark เข้าไปอีกด้วยเนี่ยนะฮะอันนั้นเรียกว่าเป็นแจ็คพอตซ้ำสองต่อไปเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับชาร์ตที่เราพยายามโชว์มาตลอดทุกเดือนก็คือเราพยายามมอนิเตอร์นะฮะในส่วนของ performance ของกองทุนเรา ซึ่งเมื่อกี้หน้าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่า 2023 2022 2021 เนี่ยมันมีอัลฟาอยู่แล้ว ก้าวเข้าสู่ปี 2024 หน้านี้นะครับก็ยังคงมีอัลฟาต่อเนื่อง นะครับเส้นสีน้ำเงินก็คือตัวของ SSI SCA performance นะครับแล้วก็เส้นสีแดงก็คือตัวของ benchmark หรือว่า VN Index Year to date ล่าสุดกองทุนเราให้ผลตอบแทน 6.3 6.4% นะฮะเทียบเคียงกับตัว benchmark ที่ให้ผลตอบแทนเพียงแค่ 3.6% ก็เกือบครึ่งต่อครึ่งทีเดียว นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการ proof ให้เห็นในระดับหนึ่งนะครับว่า ผู้จัดการกองทุนของกองทุนเนี้ยนะฮะ SSI SCA ถือว่าค่อนข้างจะมี performance ที่ ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ในส่วนวันนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะฮะสำหรับใครที่ ต้องการลงทุนนะครับในตลาดหุ้นเวียดนามนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่ามีการ take profit ทำรอบไปแล้วนะฮะส่วนหนึ่งเมื่อเดือนมกราคมนะฮะเราก็มองว่าอาจจะหาจังหวะระหว่างทางนี้แล้วกันนะครับ ถ้าวันไหนสัปดาห์ไหนหุ้นเวียดนามมีการวูบลงมานะครับอาจจะใช้วันนั้นจังหวะนั้นในการเข้าสะสมใหม่ได้ นะครับส่วนใครที่ทำ DCA อยู่แล้วทุกๆเดือนนี้ก็ง่ายนะครับสามารถที่จะทำต่อไปได้นะครับหรือใครที่ buy and hold ต่อไปแล้วก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามองว่า long term เวียดนามยังได้เปรียบในเรื่องของ valuation นะครับแล้วก็เรื่องของ macro economy ต่างๆ ที่ก็ ยังมี room ให้เติบโตอีกมาก นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับกองทุนนี้ที่ก็ outperform ตลาดมาอย่างต่อเนื่องนะครับสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่การตลาดของเราได้นะครับที่เบอร์ 02 088 นะฮะ9350 นะครับหรือว่า 02 088 9358 นะครับก็สำหรับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับ